สวัสดีครับ พูดถึง Nikola Tesla นี่ภาพอัจฉริยะ สิ่งประดิษฐ์เปลี่ยนโลกลอยมาเลยนะครับ วันนี้เราจะมา ลองคุยเจาะลึกกันดูจากข้อมูลที่มี ว่าจริงๆ แล้วงานของเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง นอกเหนือที่รู้ๆกัน จะมองไปถึงนวัตกรรมสำคัญสำคัญ แล้วก็บริบทตอนนั้นด้วยครับ
ค่ะ เป็นการคุยที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะเราจะเน้นไปที่จุดเปลี่ยนจริง ๆ อย่างระบบไฟฟ้ากระแสสลับหลายเฟส หรือ Polyphase AC ที่เราใช้กันเนี่ยค่ะ แล้วก็เรื่องการทดลองกับไฟฟ้าความถี่สูง แล้วก็ดูว่างานของเขามันเชื่อมโยงกับคนอื่น ๆ ในยุคนั้นยังไงบ้าง
เอาละครับ งั้นเริ่มกันที่เรื่องเด่นสุดๆ ของเขาเลย ระบบไฟฟ้ากระแสสลับหลายเฟส หรือ Polyphase AC คือมันเปลี่ยนวิธีการส่งไฟฟ้าไปเลยนะครับ มันต่างจากเฟสเดียวตรงที่ส่งกำลังได้สม่ำเสมอ มีประสิทธิภาพกว่า โดยเฉพาะกับมอเตอร์อุตสาหกรรม นี่คือรากฐานระบบไฟฟ้าเราวันนี้เลย
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญเลยคือแนวคิดเรื่องสนามแม่เหล็กหมุนที่ Tesla คิดขึ้นมานะคะ อันนี้ทำให้มอเตอร์ AC มันหมุนได้จริง ๆ มันแก้ปัญหาใหญ่ของระบบ DC ของเอดิสันเลยค่ะ ที่แบบว่าส่งไฟไกล ๆ ไม่ได้ หรือจะแปลงแรงดันก็ยาก มีข้อมูลด้วยนะคะว่าศาสตราจารย์แอนโทนีเคยทดสอบประสิทธิภาพ ปี 1887-88 ก็ยืนยันว่ามอเตอร์ AC ของ Tesla เนี่ยดีพอๆกับ DC เลย แล้วก็มีการสาธิตปี 1888 ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกิดในช่วงที่เรียกว่าสงครามกระแสไฟฟ้าเลยใช่ไหมครับ ที่แบบเอดิสันกับ Tesla
ใช่ค่ะ ดุเดือดมาก
ขนาดคู่แข่งอย่างเอลิฮิลทอมสันตอนแรก ๆ ก็ยัง ลังเลเรื่อง AC เหมือนกันเพราะห่วงเรื่องความปลอดภัยไฟแรงสูง
ใช่ค่ะ แสดงว่าแนวคิด Tesla มันท้าทายความเชื่อเดิมๆ มาก ๆ ตอนนั้น
มันเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่อง AC นะคะ การทดลองกับกระแสไฟฟ้าความถี่สูง ศักย์ไฟฟ้าสูงของเขานี่ก็น่าทึ่งมาก ๆ
ใช่เลยครับ ภาพจำคือแบบหลอดไฟสว่างในมือไม่มีสายไฟ หรือไอ้เจ้า Tesla coil ที่สร้างไฟแลบปลาบๆโดยใช้ช่องว่างอากาศเป็นฉนวน แถมมีบันทึกว่าได้กลิ่นโอโซนด้วยนะครับตอนทดลอง คือมันดูเหมือนเวทมนต์เลย
น่าทึ่งมากค่ะตรงนี้ คือปรากฏการณ์พวกนี้มันชี้ให้เห็นว่า Tesla มองไปถึงการส่งสัญญาณ หรืออาจจะพลังงานแบบไร้สายแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าไอเดียส่งพลังงานไร้สายไปทั่วโลกของเขา มันจะยังไม่เกิดขึ้นจริงนะคะ แต่การทดลองพวกนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการสื่อสารไร้สายยุคหลังๆ มีข้อสังเกตในงานวิจัยด้วยนะคะว่า กระแสความถี่สูงมากๆ จากขดลวดเหนี่ยวนำที่ใช้ อาจจะส่งผลต่อร่างกายน้อยกว่ากระแสความถี่ต่ำที่พลังงานเท่ากัน ซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขารอดกับการทดลองสิ่งเสี่ยงพวกนั้นมาได้
แต่พอพูดถึง Tesla คนมักจะนึกถึงภาพอัจฉริยะที่แบบว่าทำงานคนเดียว คิดเองคนเดียว ซึ่งมันก็อาจจะขัดขัดกับธรรมชาติวิทยาศาสตร์ที่มักจะต่อยอดกันมา ข้อมูลที่เราดูๆกันมานี่มันให้ภาพต่างไปไหมครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะข้อมูลก็ชี้ว่านวัตกรรมของ Tesla เนี่ยไม่ได้เกิดในสุญญากาศนะคะ คือแนวคิดพื้นฐานบางอย่างก็มีรากฐานมาจากคนอื่น อย่างเช่น ปรากฏการณ์แม่เหล็กไฟฟ้าที่เรียกว่าการหมุนของอาราโก หรือขดลวดเหนี่ยวนำของคาลัน หรืองานของวอลเตอร์เบลลี่ที่สร้างการหมุนแบบอาราโกได้ในปี 1879 แล้วก็แนวคิดเรื่อง synchronize ไฟฟ้าของมาเซลเดเพสปี 1818 ค่ะ
อ๋อ รวมถึงเรื่องสิทธิบัตรวิทยุกับมาโคนีด้วยใช่ไหมครับ ที่สุดท้ายศาลสูงสหรัฐก็ตัดสินให้ Tesla ชนะ แต่ก็ยังยอมรับว่ามาโคนีทำเป็นธุรกิจสำเร็จ
ใช่ค่ะ ปี 1943 ศาลรับรองสิทธิบัตร Tesla แต่ความเห็นแย้งของผู้พิพากษารอตเลจก็ชี้เหมือนกันว่ามาโคนีก็ทำให้มันใช้งานได้จริงในเชิงพาณิชย์สำเร็จ นักประวัติศาสตร์อย่าง W. Bernard Corson เขาก็มองว่าแรงจูงใจส่วนหนึ่งของ Tesla ก็คืออยากได้รับการยอมรับในหมู่วิศวกรเก่งๆ ด้วยกัน ซึ่งก็สะท้อนว่านวัตกรรมมันก็มีเรื่องการแข่งขันในวงการเข้ามาเกี่ยวด้วย
สรุปแล้วนะครับจากข้อมูลทั้งหมดนี้ แก่นสำคัญก็คือ Tesla เป็นผู้พลิกโฉมวงการไฟฟ้าจริง ๆ ด้วยระบบ AC แล้วก็มอเตอร์เหนี่ยวนำการทดลองความถี่สูงของเขาก็ปูทางให้เทคโนโลยีไร้สาย แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ นวัตกรรมยิ่งใหญ่เนี่ยมันมักจะเกิดจากผสมผสานต่อยอดความรู้เดิมๆ ไม่ได้มาจากคนคนเดียวเสมอไป
เป็นการสรุปที่ดีมากค่ะ แล้วถ้าจะให้ทิ้งท้ายด้วยแง่มุมชวนคิดจาก Tesla เองนะคะ อาจจะเป็นแนวคิดเรื่องการส่งพลังงานผ่านโลก โดยใช้หลักการสั่นพ้องหรือ resonance หรือความเชื่อที่ว่ากระบวนการในสิ่งมีชีวิตอาจจะมีพื้นฐานมาจากไฟฟ้า หรือแม้แต่ความหลงใหลในธรรมชาติของแสง พลังงานที่มองไม่เห็น ที่เขามองว่าเรารับรู้ได้ด้วยตาเท่านั้น สิ่งนี้อาจจะกระตุ้นให้เรากลับมาถามว่ามันมีพลังงานหรือปรากฏการณ์อะไรอีกไหมที่เรายังไม่เข้าใจในจักรวาลนี้นะคะ